สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำที่วางฟองน้ำล้างจานนะคะ จากถาดขนมจีนแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย วันนี้นะคะเราก็จะใช้ด้วยกันทั้งหมดสองอันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งค่ะ มาตัดแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งจะมีเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้นะคะ เราก็ตัดตามเส้นได้เลย นี่นะคะ เมื่อตัดแบ่งครึ่งกลางแบบนี้แล้วนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ เราก็จะทำการตัดแบ่งครึ่งอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้แค่หนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสามชิ้นแบบนี้แล้วค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำชิ้นที่แบ่งครึ่งนะคะ มาประกอบเข้ากับชิ้นเต็มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมก็จะทากาวเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะทากาวตรงขอบตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ติดเข้ามาเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะติดเข้าไปที่ด้านหลังค่ะ โดยเราจะติดในมุมนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ทากาวชิ้นนี้ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะติดกาวเข้าไปที่ตรงมุมตรงขอบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ติดให้ตรงกึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ไปทำการพ่นสีสเปรย์กันเลย นี่นะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ที่สามารถตั้งได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำฟองน้ำมาใส่แบบนี้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวดสวด